คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง พบกันเช่นเดิมนะคะกับ ARIT PODCAST กับการแนะนำหนังสือดีมีสาระ วันนี้ขอแนะนำหนังสือวิชาการอีกเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อเรื่อง เทคนิคการประเมินโครงการ เป็นผลงานเขียนของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมคิดพรหมจุ้ยค่ะ ถือเป็นตำราวิชาการที่ได้รับการตอบรับและเป็นที่น่าสนใจจากผู้อ่านเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ จะสังเกตได้จากจำนวนที่จัดพิมพ์นะคะ ซึ่งในครั้งนี้ก็จัดพิมพ์เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วล่ะค่ะ เนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้ ก็จะมุ่งเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการประเมินโครงการนะคะ ทั้งในแง่ของการออกแบบการประเมิน การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม รวมไปถึงวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลจากโครงการต่างๆ ที่จะช่วยให้ผู้จัดทำโครงการสามารถวัดผลความสำเร็จของโครงการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยภายในเล่มก็จะแบ่งออกเป็น สิบหก บทด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบ ว่าด้วยหลักการและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการประเมินโครงการ ในบทที่ สิบเอ็ด ถึงบทที่ สิบหก ก็จะเป็นการนำเสนอกรณีตัวอย่างการประเมินแผนพัฒนา และการประเมินโครงการนะคะ ซึ่งจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ก็คือจะให้ความละเอียดในการอธิบายกระบวนการต่างๆในการประเมินโครงการด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย และมีตัวอย่างที่เป็นประโยชน์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการนำเสนอเทคนิคที่ใช้ในการประเมินโครงการในหลายประเภทด้วยกันค่ะ เช่น โครงการพัฒนา โครงการธุรกิจ หรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารทรัพยากรค่ะ ซึ่งจะทำให้มีความเหมาะสมมากนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานในหลากหลายสาขา จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ก็พบว่านะคะ เทคนิคประเมินโครงการเป็นหนังสือที่มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ทำงานในสายการบริหารโครงการโดยตรงเลยล่ะค่ะ หรือผู้ที่ต้องการประเมินผลโครงการต่างๆ เพราะผู้เขียนได้รวบรวมเทคนิคต่างๆที่สามารถนำไปใช้ได้จริง รวมถึงการให้คำแนะนำในการวางแผนและการทำให้โครงการสำเร็จตามเป้าหมายอะค่ะ เป็นหนังสือในเชิงวิชาการที่ไม่ซับซ้อนนะคะ ทำให้สามารถเข้าใจได้ง่าย แม้จะเป็นผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับการประเมินโครงการมาก่อน ค่ะ หากท่านผู้ฟังท่านใดสนใจที่จะติดตามหาอ่านตัวเล่มนะคะ ตอนนี้ก็มีบริการแล้วที่หมวดหนังสือ หกห้าแปด สี่ศูนย์หนึ่ง จัดวางไว้ที่ชั้นหนึ่งอาคารวรรณราชนครินทร์นะคะ แล้วพบกันอีกครั้งใน อี พี ถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ